ปิล็อกคนถ่ายรูปเยอะมาก
ไม่ได้ขึ้นนะมาถ่ายเฉย
เอาลองดูนะครับสถานการณ์ตอนนี้
สถานการณ์ตอนนี้มึงไม่กูก็ไม่ไม่ยอมกันเลยจ้าแล้วก็ต้องรอรถลงก่อนนะรถถึงจะขึ้นได้ ทางค่อนข้างคดเคี้ยวเลี้ยวรถ ระยะทางตลอดระยะทางนะคะ399โค้ง เส้นทางค่อนข้างดีนะคะเขากำลังพัฒนาเส้นทางอยู่กำลังเทปูนเทถนนอยู่เรื่อยๆค่ะ มาเที่ยว5วันฝนตก5วันสุดยอดไปเลยระหว่างข้างทางก็จะเป็นเหวนะคะคดเคี้ยวเลี้ยวรถตามในคลิปเลยนะคะก็จะตัดมาให้ดูเป็นบางส่วนนะเพราะว่า ระยะเวลาการเดินทางค่อนข้างกี่ชั่วโมงนะชั่วโมงกว่าๆเลยชั่วโมงกว่าๆนี่ประมาณ100กว่ากิโลนะขึ้นเขาอีกกว่าจะถึงหมู่บ้านนะคะพอถึงหมู่บ้านแล้วก็สดชื่นไปเลยดูวิดีโอไปเลยนะจ๊ะยาวๆยาวๆเลย
แล้ว อีตองอีตอง แล้วอีตองอีแตง ถึงแล้วอีตอง ปิล็อก ไม่เห็นอะไรเลยฝนตก
<laughs> เนี่ยจุดแรงมากที่เขาชอบถ่ายรูป
เออเราต้องเขียนไหม ไปกัน
ฝนตก
โอ้
มาได้ไหมลูก
ไหนดูหน่อยปาตุ้งดูหน่อย ไหนดูชื่อโอ้เขียนสวยจังเลยดูเขียนโคตรสวย
เนี่ยตรงเนี้ย ถ่ายรูปไหม
นี่ หมอกวัดดี เต็ม เต็มมืด เฮ้ยก็ไม่ต้องนอนก็กลับเลย มันไม่มีที่พักอ่ะ เออแค่นี้ก็ถึงแล้ว มาเพื่อรู้ ที่พักเต็มมาเพื่อรู้ว่าที่พักเต็ม เอว อันนี้คือน้ำดิ ดูไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย อะไรเลย ไม่เห็นอะไร <laughs> สวยมาก
บ้านอีต่อง ปิล็อก หมอกหนามากไม่เห็นอะไรเลย เราก็น่าจะได้เดินทางกลับ